สิบโมงครึ่งแล้ว ช่องเขา ระหว่าง สระบุรีกับลพบุรี เส้นทางเที่ยว สายสองหนึ่ง เส้นทางประจำ เวลากลับบ้าน ไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาล หรือไม่ใช่ช่วงเทศกาล เส้นทางสร้างสุขหมายเลขสองหนึ่ง สายสองหนึ่ง สระบุรีลพบุรี สิบโมงสี่สิบนาที ช่องเขา
รถเสีย
กลับบ้านไปเกี่ยวข้าว ฤดูกาลเก็บเกี่ยวปีหกแปด มาถึงแล้ว มาข้ามช่องเขา สันเขาตรงนี้ เป็นเขตแบ่งพื้นที่จังหวัด อ่ะลงสันเขาก็เป็นฝั่งลพบุรีแล้ว อำเภอ พัฒนานิคมแล้ว เส้นทางที่หลายๆคนใช้ เป็นเส้นทาง ไปท่องเที่ยวเมืองเพชรบูรณ์ เขาค้อภูทับเบิก หลายๆคนใช้เส้นทางนี้ วิ่งรถสะดวก เส้นทางสี่เลน บางช่วงก็จะมี ทิวทัศน์ที่สวยงาม โค้งกว้างก่อนถึงชัยบาดาล นี่คือสายสองหนึ่ง เส้นหลักเส้นประจำ ที่เชื่อมต่อไปยัง อำเภอ ด่านซ้าย อำเภอภูเรือ ของจังหวัดเลยได้ ไป โชเฟอร์ โชเฟอร์โชเฟอร์ พาขับรถกลับบ้านไปเกี่ยวข้าวอ่ะ ไปประมาณนี้ประมาณนี้ บันทึกไว้ในความทรงจำเดินทางไปเกี่ยวข้าว ฤดูกาลเก็บเกี่ยวปีหกแปด นี้นี้